สวัสดีครับอยู่กับผมเจกันดั้ม อีกเช่นเคยนะครับอยู่ในเกม Naruto Shinobi Collection นะครับอยู่กับการแปล skill ตัวละครใหม่อย่าง Kakashi and Obito นะครับ ก็ฉายาของตัวละครนี้คือ เทมากิ โมโนะ and โคโตมินะครับมันแปลไทยมันได้งั้นจริงนะมันไม่รู้สิมันไม่ได้ คำไทยแบบชื่อเท่ๆ ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับการแปลที่อาจจะแปลกไปหน่อย แล้วก็บางคำนั้นแปลไม่ได้อีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าคำญี่ปุ่นมาแปลเป็นไทยแบบ ตรงตัวไม่ได้ครับ เป็นคำเฉพาะของญี่ปุ่นมั้ง ก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครคู่หูนะครับเป็นไอ อิมากิคิสนะนะครับ ก็ เวลสูงสุดเลเวล140 skill สามารถอัพได้ถึงขั้น11วิวัฒนาการตัวละครได้ถึง8ขั้นนะครับคอร์สของตัวละคร90แล้วก็เปลี่ยนได้2โหมดนะครับโหมด Kakashi กับโหมด Obito นะครับ ฮะถ้าเปลี่ยน skill ก็แตกต่างกัน stat ตัวละครก็ต่างกันครับ เริ่มจากตัว Kakashi ก่อนเลยนะ คามิโคคุคัน ชุยอิโนะคูเดะ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็ พื้นที่ด้านล่างของพระเจ้า คูมิเตะของการไล่ล่านะครับมันแปลได้อย่างนั้นจริงนะ ประเภทของ skill เป็นการโจมตีของ skill ที่เป็นการโจมตีหมู่นะครับ skill ที่1เปิดใช้งานทักษะเร็วที่สุดนะครับ เปิดใช้งานรีบมากที่สุด มันแปลว่ารีมอ่ะตอนแปลมานะรีมนะ ผมไม่รู้ว่ามันแปลผิดหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นรีมจริงๆรีมในความหมายคืออะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นรีบแทนแล้วกัน ความสามารถของ skill ที่1นะครับ fix damage 3% บวกเจาะเกราะ3ล้าน damage นะครับ damage ทั้งหมด และเปลี่ยนตัวเองเป็นมิเตะนินจานะครับ การกู้คืนต่ำกว่า HP 0ที่สามารถต้านทานการโจมตีได้ด้วยทักษะที่มีความน่าจะเป็นสูง ความเป็นอมตะไม่ถูกต้องด้วย HP 0ก็ เหมือนว่าใช้ skill 1แล้วมันจะได้ buff หรือสถานะอะไรอย่างนี้มั้งนะ มันแต่ว่ามันอันนี้แค่1วรรคนะครับแค่1ความสามารถนะไม่ใช่ความสามารถทั้งหมดนะ แล้วก็ ยกเว้น อภิลิต และ คูมิตี้ที่สามารถทน ต่อหลายครั้ง สถานะโดยธรรมชาติคูมิตี้ ก็นั่นแหละครับตามที่พูดเหมือนว่าพอเราใช้ skill 1อะ มันจะ fix damage แล้วมันจะได้สถานะอะไรกับตัว Kakashi เองด้วยมั้งนะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเพราะตัวละครก็ไม่มีเลยไม่รู้ว่าที่พูดไปถูกหรือเปล่านะก็ขออภัยด้วย ทักษะทั้งหมดไม่ถูกต้อง ความเร็วในการเปิดใช้งานทักษะ เปิดใช้งานทักษะ และพลังโจมตี 3% บวก 777,777 damage จะได้รับ7ครั้งเมื่อโจมตีทักษะ จะได้รับ7ครั้งเมื่อโจมตีทักษะ ก็ 7ฮิตหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่อ่ะตอนแปลมันไม่เขียนว่า7ฮิตนะครับเขียนว่า7ครั้งอ่ะไอ เลข7ตัวประโยคท้ายของ skill 1นะ ส่วนที่พูดไปเนี่ยไอเรื่องความเร็วนะครับใช้งานทักษะ และพลังโจมตีบวก 3% บวก 777,077 damage เนี่ย น่าจะหมายถึงว่าไอ้เจ้าความสามารถของ buff คูมิตี้นะครับก็คือเหมือนใช้ skill 1แล้วมันจะทำให้ตัว Kakashi ได้สถานะ คือเหมือนใช้ skill 1เสร็จก็ได้ตัวสถานะด้วยนะ มาต่อด้วยชื่อของ skill ที่2นะครับ ยูคิกิริกุงคิไคชูนาอิ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือตัดหิมะเขี้ยวฟ้าร้องนะครับ ก็ น่าจะตามอิงมาจากตาม มังงะแล้วก็อนิเมะอะไรก็ตัดไฟฟ้าง่ายๆ เพราะว่าตาม fan art ของโบการก็กำลังใช้ไม้พันภาษาก็ตัดไฟฟ้าอยู่นั่นแหละ การโจมตีของ skill ที่สองเป็นประเภท skill โจมตีนะครับ โจมตีทั้งหมดใช้งานเร็ว fix damage 3% บวก 1,900,000 damage ใส่ศัตรูทั้งหมดและทำ damage 9 damage 409,000 damage โดยไม่สนใจการต้านทาน มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเพิกเฉยต่อการต้านทานและทำให้มันอยู่ในสถานะปิดผนึก ก็คือ skill 2 fix damage 3% บวกกับ 1,900,000 โจมตีหมู่ และทำ damage 9 ครั้ง ทำ damage 9ก็น่าจะ ฮิตนะมั้งไม่มั่นใจอ่ะมันแปลมันแปลกๆเนาะ ทำ damage 9 damage บวก400,000 490,000ก็ทีนะเป็น skill ที่มีผล buff ลบอะไรเงี้ยละมั้ง แล้วก็ถ้าเกิดมันมี buff อยู่ก็ทำให้ buff นั้นปิดไปได้อะ แล้วก็เข้าไปตรงๆเลย skill 2ก็ดีนะครับตัวละครที่ดีอ่ะ มุกทะลุดีแล้ว Kakashi และ Obito แหละรู้สึกจะมีกับพวก ไม่สนต้านทานเยอะอยู่ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับหรือว่า skill ผมไม่มั่นใจนะว่ามันเรียกว่า Attribute Hero หรือเปล่า ผมก็สังเกตมาหลายรอบแล้วว่า Attribute Hero เนี่ยมันคือตัวอะไรกัน คือตัวไหนที่มันจะมี Attribute ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ พวกตัว คู่หูแล้วมั้งนะ Attribute เนี่ย ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยครับผมอาจจะมั่วด้วย แล้วก็ต่อไปนะลืมไปว่า skill ทุก skill อ่ะ1 ถึง 3อ่ะใช้จักระ100นะครับเป็นค่าจ่ายการใช้ skill ก็มาต่อกับ skill ที่3เลยครับชื่อของ skill อาคิระเมนาคิยะ คานาราสุซุยอิกาอารู หรือแปลเป็นภาษาไทยแบบไทยเวอร์ชันนะอย่ายอมแพ้ มีไม้เด็ดเสมอ ผม มันไม่ได้แปลอย่างนี้เป๊ะๆนะมันเขียนว่าอย่ายอมแพ้มีเลขเด็ดเสมอ ผมไม่รู้ว่าเลขเด็ดหมายถึงอะไรอ่ะ ผมก็จำไม่ได้ว่าตอนที่ ไอ้สองตัวนี้เขาสู้กันมันมีเลขอะไรด้วยเหรอ ไม่มีเนี่ย ช่างมันเลย ประเภทของ skill ที่3ของ โหมดร่าง Kakashi นะครับก็คือเป็น skill ประเภท รักษาเปิดใช้งานเร็วที่สุดนะครับ ความสามารถของสกิลที่3นะครับฟื้นฟู HP 2 ล้าน HP นะครับ สำหรับพันธมิตรทั้งหมดและเพิ่มความเสียหายของกิลทั้งหมด 200% ถือว่าดีนะครับ ช่วยทั้งทีมแล้วก็ยังเพิ่มความเสียหายทั้งทีมอีก เพิ่มความเสียหายให้เราที่เราทำใส่ศัตรูนะ ไม่ใช่เพิ่มให้ตัวเองนะ นอกจากนี้ยังปลดปล่อยภาพลวงตาของคนที่อ่อนแอของพันธมิตรทั้งหมด และให้จิตจำนงที่จะปกป้องพวกเขา ก็คือ ฮิล ให้ buff เพิ่มความเสียหายทั้งทีม แล้วก็ล้าง buff ของทีมออกทั้งหมด ประมาณนั้นมั้ง แล้วก็ให้ buff เจตจำนงที่จะปกป้องพวกเขาคือ buff อะไรกันไม่รู้ นอกจากนี้พันธมิตรทั้งหมด จะถือเป็นโมฆะจนกว่าจะดำเนินการถัดไป นอกจากนี้พันธมิตรทั้งหมดจะถือเป็นโมฆะจนกว่าจะดำเนินการถัดไป โมฆะเหรอ คือ ยังไงถือว่าก็คือไม่สามารถถูกขัดได้ในจนกว่าจะถึง turn ถัดไปอ่ะ น่าจะประมาณนั้นประมาณนั้นมั้งนะครับ ไม่มั่นใจ แล้วก็พอใช้เราก็จะได้สถานะ buff เลยนะครับ ก็คือ สถานะจะเข้าใจแปลได้อย่างไรจริงๆนะจะเข้าใจ ระบบที่อ่อนแอสถานะ defection พิเศษ ถูกยกเลิกและทำให้เป็นโมฆะเมื่อถูกโจมตี ให้เพิ่มขีดจำกัดความเสียหาย 700,000 และเพิ่มความเร็ว 100% จนกว่าจะถึงการดำเนินถัดไป และดำเนินการทันทีก็สำหรับสกิลนี้ก็ ถ้าแปลถ้านับจากเมื่อกี้ที่แปลมาก็คือ ระบบที่อ่อนแอยกเลิกสถานะไอสถานะพิเศษที่ตัวละครมัน สามารถสร้างไอ defection ได้นะครับ ก็ถูกยกเลิกไปเลยทำให้เป็นโมฆะ สร้าง buff ให้อีกฝั่งนึงด้วยมั้งก็คือว่าเมื่ออีกฝั่งถูกโจมตีอ่ะ เพิ่มความเสียหายเข้าไปอีก 700,000 damage นะครับ แล้วเพิ่มความเร็วให้ทีมเรา 100% ด้วยถือว่า โหดใช้ได้เลยครับ Kakashi ตัวนี้อยากได้ แต่ก็ตามที่เห็นนะครับว่า <laughs> ไม่ได้อะเพชรมีน้อยจริงรอบนี้ ก็มาต่อที่ Leader Skill เลยนะครับ ความสามารถของ Leader Skill เพิ่มความเร็วในการเปิดใช้งานทักษะ 2 ระดับ และเพิ่มความเร็ว 200% นะครับ ก็ถือว่าดีนะ มันไม่ได้บอกเจาะจงว่าต้องเป็นทีมประเภทไหนอ่ะ ก็เพิ่มไปหมดเลยอ่ะ 200% ดี Passive Skill ที่ 1 นะครับ ความตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ในช่วงเริ่มต้นของ battle จะได้รับความตั้งใจปกป้องพันธมิตรทั้งหมด เมื่อจบรอบของศัตรู ทั้งหมดจะได้รับแผนการทำลายโดยไม่สนใจการต่อต้าน ฟื้นฟู HP เมื่อจะศูนย์ 3 ครั้ง เมื่อจบรอบ ต่อสู้ศัตรู ก็คือเมื่อศัตรู ใช้ skill ใส่เรารู้ว่าเข้าถึงศัตรูเสร็จอะ ทีมเราก็จะได้ รับไอแผนการทำลายโดยไม่สนใจการต่อต้านก็คือฟื้นฟู HP เมื่อจะศูนย์3 ครั้งทั้งทีมเลยมั้งนะถ้าผมแปลผิดขออภัยด้วยนะก็ญี่ปุ่นเนาะ ก็ passive มันก็มีให้ buff ไอ ความตั้งใจที่จะปกป้องพันธมิตรนะครับ ไม่รู้ให้กับตัวเองว่าให้ทั้งทีมอะ แต่มันบอกว่าเมื่อเริ่มต้น battle นะก็ประมาณนี้แล้วกัน ชื่อ passive ที่2จริงๆมันยาวนะ ผมแปลได้แค่คำว่าความหวังอะแค่นั้นเลย ความหวังที่จะอะไรต่อก็ไม่รู้ ความสามารถของ skill ก็คือเมื่อถูกโจมตี มีความเป็นไปได้สูงที่จะล้าง buff ศัตรูทั้งหมด ละเว้นความเสียหายจาก ความต้านทานศูนย์ Tireless Base ชาลินกัน Effect Field ของศัตรู ไม่ทำงาน นัดแรกมีโอกาสสูง ก็คือ เมื่อเราอะเมื่อตัว Kakashi ตัวนี้ถูกโจมตีอะล้าง buff ของศัตรูที่เป็น buff มีประโยชน์ออกทั้งหมด ละเว้นความเสียหายจากความต้านทานศูนย์ ก็แบบ น่าจะละเว้นความเสียหายได้ แหละประมาณนั้นแหละมั้งนะ และส่วน Effect Field ของศัตรูไม่ทำงานหรือว่าแปลว่าไอ้ไม่ถูกต้องอะ ไม่มั่นใจว่ามันคือยังไงอะมันจะลบ field ด้วยมั้งอาจจะมั้งนะ ก็คือเหมือนศัตรูเป็นตัวละครที่มี field อยู่แล้วอะเปลี่ยน field ได้อะเราก็จะลบ field นั้นทิ้งไปเลยแล้วก็ เจ้าๆไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นไป ก็บอกแล้วว่ามันเป็นตัวละครที่ดีนะครับคิซึนะ ก็ต่อที่ passive ที่3เลยนะครับของตัว Kakashi ร่างนี้นะ Kakashi and Obito นะชื่อ skill นั้นแปลไม่ได้เลยครับแปลเป็นไทยไม่ได้เลย ความสามารถก็คือจุดอ่อนคือความต้านทานของคู่ต่อสู้เมื่อโจมตี Attribute Hero ลดความเสียหายจากคุณสมบัติ ทางปัญญาของฮีโร่ 50% ผมไม่ขออธิบายกันเรื่องนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอก จุดอ่อนคือความต้านทานของคู่ต่อสู้เมื่อโจมตี Attribute Hero ลดความเสียหายจากคุณสมบัติของฮีโร่ 50% ผมไม่ทราบจริงๆผมไม่ทราบ ขอไปด้วยครับสำหรับส่วนนี้ผมแปลไม่ได้จริงๆนะงงนั่นแหละ ส่วน stat ตัวละครก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ HP 300,000 Attack 250,000 Def 103,000 Speed ก็518 ดี34นี่น่าจะ ไม่คิดเหล็กก็ต้านทานนะเหมือนเดิมครับผมไม่มั่นใจ อาจจะต้านทานแล้วก็ข้างล่าง 29% เป็น cri rate อันล่างสุดก็ cri damage นะครับ เป็นพวกโคโนฮะแล้วกัน เป็นพวกนินจาหมู่บ้านโคโนฮะนะ ต่อไปแล้วก็มาพูดถึงตัวละครที่ผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นร่างหลักสำหรับการที่จะเล่น Kakashi and Obito นะนั่นก็คือ Obito ผมก็พูดอย่างนี้กันนะที่ผมมั่นใจว่ามันอาจจะเป็น ตัวแรกไอ้ ร่างหลักก็คือพอเรากดก่อนจะเล่นอะเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนเป็น lead ผู้นำไง เพราะตัวมันเองก็มีผู้นำความสามารถผู้นำที่ดีอยู่นะทั้งสองตัว อย่าง Obito ก็คือมันจะไม่มีสังกัดหมู่บ้านไม่ได้อยู่กับฝ่ายไหนเลยเฉพาะร่างนี้นะ แล้วก็เนี่ย ดู stat พื้นฐานดิ เลือด300,000 กว่า attack 280,000 def 101,000แต่ speed อะ speed ตั้ง 1,440 อะคือก็เร็วเลยนะ อาวุธใส่นิดหน่อยก็น่าจะเก่งเลยล่ะ ส่วนเรื่องของไอ้เลเวลอะไรก็เหมือนกันนะครับมันก็คือตัวละครตัวเดียวไอ้การ์ดเดียวกันแค่เป็นร่างคนละร่างเฉยๆนะที่พูดถึงแล้วกันเรื่อง คอร์สเคิร์ดอะมันก็อันเดียวกันนะเนาะ ชินคุกัน ชุยซาโนะคุอิเดะหรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือพื้นที่คามุย อิของการติดตามนะครับ ก็ นั่นแหละมันจะถามความหมายนะไม่รู้กัน แปลเป็นไทยแล้วศัพท์มันก็จะแสลงที่เพี้ยนไปแปลนะครับ เป็นประเภทโจมตีประเภทโจมตีหมู่นะครับ เปิดใช้งานเร็วที่สุด ความสามารถของ skill นะครับก็คือ fix damage 3% บวก damage เจาะเกราะเจาะทะลุ3 ล้าน damage ให้กับ ทั้งแผนกและแยกตัวออกจากนินจา คูมิตี้ ไอ้นินจาคูมิตี้นี่ ไม่รู้ว่า มันคืออะไรอ่ะมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของตอนที่เป็นร่าง buff ของ Kakashi หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะนินจาคูมิตี้เนี่ย การกู้คืนเต็มต่ำกว่า HP 0ที่สามารถทนต่อการโจมตีด้วยทักษะที่มีความน่าจะเป็นสูง Immortality ไม่ถูกต้องด้วย HP 0 3% บวก 777,000 damage การไล่ล่า7ครั้ง แล้วก็ skill หนึ่งที่แปลมาก็ประมาณนี้นะครับ อัตราใช้จากาก็100 100เหมือนการตัด skill เลยครับไม่ต้องไป คิดว่าแล้วกันเรื่องค่าใช้จ่ายจากา ส่วนที่ผมหนักใจก็คือเรื่องของการแปล skill Obito นี่แหละ คือ skill หนึ่งมาผมก็งงแล้วว่าการกู้คืน เต็มต่ำกว่า HP สูงที่สามารถทนต่อการโจมตีด้วยทักษะที่มีความน่าจะเป็นสูง น่าจะพอเวลาใช้ skill นี้ไปแล้วอ่ะน่าจะได้ buff หรือสถานะไอ้ Immortality ด้วยมั้ง ผมขออภัยนะส่วนนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ว่ามันคือยังไงแล้วกัน ก็มาต่อกับ skill ที่2นะครับก็คือ skill ที่2ชื่อ คานาคิโคคุรันคาเงคิยาคินะครับหรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือกระดาษไฟ การแกะสลัก ชินเซนะครับคุ้นๆว่า เหมือนมันใช้ตอนดูอนิเมะเหมือนกันนะไอ้ที่เป็นไฟหมุนหมุนใส่ Kakashi หรือเปล่าจะไม่ค่อยได้นะ ไอ้การแกะสลักไฟชินเซเนี่ยคุ้นว่าเหมือนมาตาระกับ Obito มันก็ใช้ได้ปะขนาดไฟที่ชื่ออย่างเงี้ย ก็เป็นประเภทโจมตีนะครับแต่ว่า มันไม่ได้ระบุว่าโจมตีหมู่หรือว่ายังไงอะ โจมตีอาจจะเป็นโจมตีเป้าเดี่ยวมั้งนะไอ้ skill ที่2นะครับ ไกลจากการเปิดใช้งานก็คือมีโอกาสที่จะเปิดใช้งานโดย auto น่าจะยากเลยนะ อาจจะไปเน้น skill 1กับ skill 3ก็ส่วนใหญ่เพราะดูจากการที่มันเขียนว่าไกลจากการเปิดนะครับ ความสามารถของ skill ที่2ก็คือ fix damage 3% บวก 1,900,000 damage ใส่ศัตรูทั้งหมดอ้าว มันบอกว่าเป็นประเภทโจมตีแต่มันไม่ได้บอกว่า skill โจมตีหมู่ไม่หมู่ แต่พอความสามารถ skill บอกใส่ศัตรูทั้งหมดเอาไปว่า skill นี้ skill 2เป็น skill หมู่แล้วกัน และทำ damage 5แบบ 890,000 damage นอกจากนี้มีโอกาสสูงทำลายศัตรูทั้งหมด ถ้าเอาแบบผมเข้าใจก็คือ fix damage 3% บวก 1,900,000 ใส่ศัตรูทั้งหมด และทำ damage 5แบบ แปลกๆก็แปลมารอบนี้ขออภัยด้วยแล้วกันแปลแล้วงงๆนะครับมีโอกาสสูงทำลายศัตรูทั้งหมดทำลายนี่คือทำลายอะไรก็ไม่รู้ทำลายการต้านทานหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าตอนแปลมาเหมือนมัน มีอะไรอ่ะ ทำลายและทำ damage ต้านทาน5แบบหรือยังไงเนี่ยแหละผมก็จำไม่ค่อยได้ตอนแปลมานะ แล้วเมื่อใช้ skill ก็จะได้สถานะเงื่อนไขธรรมชาติ การทำลายมานะครับ ก็ buff ของไอการทำลายนี้ก็คือ ความเร็วในการเปิดใช้งานทักษะ ความเร็วในการเปิดใช้งานทักษะลดลง2ระดับ การเสริมกำลังพิเศษยกเลิกการต่อสู้ Deflection แอนไม่ถูกต้องและเพิ่มความเสียหายได้2เท่าเมื่อใช้ skill 1ของร่าง Obito นะครับ buff การทำลายอ๋อ ผมเข้าใจกับประโยคแรกที่มันเขียนแล้วนอกจากนี้มีโอกาสสูงที่ทำให้ศัตรูติดสถานะการทำลาย ทั้งหมด ก็คือเป็นสถานะที่จะประทับบนหัวศัตรู ก็ ง่ายๆก็คือ ลดระดับ ก็คือลดทักษะ การใช้งานทักษะ skill ลดลง 2-5 ระดับผมก็ไม่มั่นใจว่าแบ่งระดับยังไง โอ้แล้วก็ทำให้ไม่ติดเราก็จะเลือกสถานะ deflection ไอ้การป้องกันพิเศษอะไรเนี่ยแหละ ถือว่าเป็น skill ที่ดีสำหรับ skill Obito skill ที่2นะ ก็มาต่อกับ skill สุดท้ายของ Obito นะครับอย่าง skill ที่3ชื่อของ skill ก็คือ แปลไม่ได้ครับ <laughs> เอ้ยผมก็เบื่อนะครับมันแปลไม่ได้จริงๆอ่ะ มันลากคุมคำไม่ได้เลยอะช่างมันแล้วกัน ประเภทของ skill เป็นประเภทโจมตีหมู่เปิดใช้งานเร็วที่สุดนะครับต่างกับ Kakashi ที่เป็นประเภท skill เกี่ยวกับการรักษาการฟื้นฟูนะครับ ก็ถือว่าการเปลี่ยนร่างตัวละครมีผลกระทบต่อทุก skill หมดแหละ skill 3เนี่ยหลักๆก็ อย่าง Kakashi ก็เกี่ยวกับ buff ช่วยทีมอะไรอย่างนี้ ส่วนของ Obito นี่ไม่ได้ช่วยทีมอะสร้างความเสียหายล้วนๆเลย ความสามารถของ skill ที่3ก็คือ fix damage 1 ล้านไม่สนค่าต้านทานของศัตรูทั้งหมด และลดพลังป้องกันการโจมตีความคล่องตัวลดลง 100% อ๋อ ไม่สนค่าต้านทานของศัตรูทั้งหมด ไม่สน buff ลบอะไรที่มีของอยู่บนหัวศัตรู และลดพลังป้องกันลด และลดพลังป้องกันการโจมตีความคล่องตัวลง 100% ไม่สนความต้านทานข้ามการกระทำ และลดสถานะ Deflection พิเศษ และการไร้ผล โอ้ใช้ skill 3ทีเดียวนี่คือแบบศัตรูแบบ ตัวเปล่าๆเลยครับแล้วก็ fix damage ล้านนึงด้วยไม่สน buff เบิฟอะไรที่อยู่บนตัวศัตรูเลยนะลบออกหมดเลยอ่ะโอ้โห แล้วยังสร้าง debuff ให้กับศัตรูอีกก็คือ ลดพลังป้องกันลดพลังโจมตีแล้วก็ลดความคล่องตัวคือโอ้โห เลิศอะเลิศเลย Obito ร่างเนี้ยผมคิดยังไงว่าการที่ status ตัวละครมันฟูมาอย่างเนี้ย คือแบบเหมือนมันจะเป็นตัวร่างหลักแทน Kakashi ซะมากกว่า มาต่อที่ Leader Skill เลยนะครับ ชื่อของ Leader Skill ก็คือการตั้งถิ่นฐานของเพื่อนในสายตา ก็ถ้าแปลผิดขออภัยด้วยนะครับแปลได้นะจริงๆอ่ะความสามารถของ skill Leader นะครับก็คือ ความเร็วในการเปิดใช้งานทักษะ อิสระเพิ่มขึ้น2ระดับ and ความเสียหายของทักษะทองเพิ่มขึ้น 200% ส่วนไอ้เพิ่มความเสียหายทักษะทองเนี่ย ที่ผมแปลมาทักษะทองมันมีแค่ skill 2อะที่มันเขียนว่า ความเสียหาย ไอ้เป็นทักษะ อะไรยังไงดีวะ ทักษะมันเขียนว่าทองอะแล้วเป็นการโจมตีอะผมก็งงว่ามันคืออะไรผมก็นึกว่าผมแปลผิด แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันหมายความว่าไงในทักษะทองอะ ก็มาต่อกับ passive ที่1เลยนะครับชื่อก็คือ จำไว้โลกใบนี้อาจจะแปลผิดมานะครับเพราะว่ามันแปลตอนคุมคำมันไม่ครบ คำสองคำมันขาดไปอ่ะ มันเลยแปลได้แค่คำว่าจำไว้โลกใบนี้ผมก็ไม่รู้ว่า จำใครนะ ความสามารถของ skill การตายทันทีถือเป็นโมฆะความน่าจะเป็นของการดำเนินการทันทีเมื่อถูกโจมตี ผู้โจมตีโดยไม่สนใจ การต่อต้านเลยคือ 200% การตายทันทีถือเป็นโมฆะ ก็คือพวก damage จับตายอะไรอย่างงี้ป่ะเหมือนอย่าง ไอ้นาโตะ and มินาโตะร่างที่ผมเคยใช้เล่นเมื่อตอนเก็บแต้มของแสนครั้งนู้นน่ะที่แบบ จับตายไปเลยอย่างนั้นหรือเปล่าไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะแต่ว่าการตายทันทีถือเป็นเรื่องโมฆะ แปลเท่าที่แปลได้นะครับ ไม่มั่นใจว่าเรื่องของความสามารถคืออะไรนะ ส่วน passive skill ที่2ชื่อนั้นแปลไม่ได้เลยครับมันไม่คุ้มคำให้อ่ะ ความสามารถของ passive ที่2ก็คือ เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ เมื่อเปลี่ยนจาก Kakashi ไอความตั้งใจที่จะปกป้องพันธมิตรทั้งหมดอะ ฟื้นฟู HP เต็มเมื่อ HP ต่ำกว่า0 3ครั้งมีโอกาสสูงที่มีโอกาสทำงานสูง ก็ให้ผมพูดแบบสรุปง่ายๆแบบไม่ต้องมา ตามที่ผมจดสคริปต์ไปนะก็คือว่า ไอ้ buff อะ buff ตอนที่เราอยู่ในร่าง Kakashi แล้วเรากดใช้อะ skill ที่มันให้ buff ไอ้ความตั้งใจที่จะปกป้องพันธมิตรอะ เมื่อ HP เราต่ำกว่า0จะฟื้น HP จนเต็มอะจะทำงานเลยทันทีโดยที่ไม่ต้องให้ไอ้ความสามารถนั้นทำ โดยที่ไม่ต้องให้เงื่อนไขไอ้ HP เป็น0ทำงานก่อนเลยก็คือ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Obito ร่างเนี้ย passive skill ที่2อ่ะมีโอกาสจะบังคับให้ ไอ้ buff ของ Kakashi อ่ะทำงานเลยความตั้งใจปกป้องพันธมิตรอ่ะ ถือว่าดีนะครับสอดคล้องดีสลับไปสลับมาทำให้แบบ เราเล่นได้ยาวๆอะไรอย่างนี้มั้งช่วยเหลือทีมด้วย ส่วน passive skill ที่3นะครับชื่อของ passive skill คุณลักษณะทางปัญญา คุณนะครับคำนี้คล้ายๆของไอ้ เพนตัวเก่าที่เคยทำรีวิวเลยอีก หรือมันแปลได้คุณลักษณะทางปัญญาทุกอันเลยมันไม่รู้ จุดอ่อนคือความต้านทานของคู่ต่อสู้ เมื่อโจมตี attribute ของทักษะลดความเสียหายจากคุณสมบัติทางปัญญาลง 50% ตามนั้นนะครับผมไม่รู้ความสามารถนะ พูดตามที่จดมาเลยแล้วกัน แล้วก็เป็นสังกัดก็คืออิสระ เนี่ยอิสระไม่มีสังกัดไม่มีโคโนฮะไม่ใช่แสงอุตสา ตามนี้นะครับ สำหรับรีวิวตัวละครใหม่ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ผมขออภัยจริงๆนะถ้าแปลตกหล่นตรงไหนไปแล้วก็ใช้ระยะเวลานานหน่อยในการกว่าจะแปลเสร็จอะมัน ประโยคของ skill มันยาวๆทั้งนั้นเลยแล้วมันก็ต้องมาแปลสองร่างเนาะ ไหนจะ passive skill leader skill ของสองร่างอีกโอ้โห ให้แนะนำผมว่าน่าจะเล่น Obito แล้วมั้ง มันดีอ่ะ stack เริ่มต้นมันมามันก็ดีอ่ะเล่นกับทีมพวกทีมอิสระไม่มีสังกัดอะอย่าง ไอ้คางูยะแล้วก็ Obito ร่างอื่นก็น่าจะ work ด้วยมั้ง ก็ไม่มั่นใจนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอการแนะนำรีวิว skill ตัวละคร ใหม่ของวันนี้ก็ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
追いかけたのはいつか自分で描い。